เลขไมล์แค่ สี่หมื่นสี่พัน กิโล กับ Toyota Fortuner สองจุดแปด TRD Sportivo ตัวขับเคลื่อน สอง ล้อสีขาวหลังคาดำ Black Top ตัวรถเป็น TRD สอง ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ TRD แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟรีดาวน์ออกรถ ศูนย์ บาท ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดสัญญา สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะเจอกับน้องเอมี่กันแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้จะเจอกับน้องเอมี่นะคะ เอมี่ก็อัปเดตรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งเข้าใหม่ให้ดูอีกแล้วเช่นเคย แล้ววันนี้เอมี่อัปเดตเป็นคันหน้านี้เลยค่ะ เป็นรถ Toyota Fortuner สองจุดแปด TRD Sportivo ตัวขับสองนะคะ คันนี้เป็นสีขาวหลังคาดำ Black Top รถปี สิบเก้า เป็น TRD สอง เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ สี่หมื่น โลค่ะ ฟังไม่ผิดเลขไมล์แค่ สี่หมื่น โล คันนี้เป็นรถบ้าน มือเดียว เจ้าของใช้งานมือเดียว เลขไมล์น้อยมาก คันนี้สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย book service ศูนย์ตรวจสอบได้ ไมล์แท้การันตีโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำกลับสีกอใหม่ ลูกค้าสามารถขอเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ไปเช็คประวัติศูนย์กันได้เลยค่ะนะคะและใครที่สนใจคันนี้นะคะอยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิป หรือคลิกด้านล่างใต้คลิปค่ะ มีลิงก์ ไอ ดี ไลน์ เอมมี่อยู่ สามารถทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติม รายละเอียดการผ่อน location ร้านกันได้เลยค่ะนะคะนะต้องบอกก่อนว่าใครที่ถูกใจคันนี้นะคะต้องรีบจับรีบจองเลยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่ทันกินนะคะบอกเลยว่าเอมมี่ลงคลิปนี้ไปเนี่ยนะหลายๆท่านอาจจะตามหากันอยู่และที่สำคัญคันนี้ได้เป็นตัวไมล์น้อยมากๆนะคะรับประกันเลยจองล็อกรถเข้ามาก่อนได้เลยค่ะ แล้วก็เดินทางเข้ามาชมรถ ถ้าไม่ถูกใจหรือเงื่อนไขไม่เป็นไปตามที่ตกลงกัน พี่รับรถอ่าพี่รับเงินจองคืนวันที่มาดูรถกันได้เลยค่ะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเราเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวโฉม TRD สอง ด้านหน้ากระจังหน้าก็จะเป็นสีดำมาพร้อมกับตัวโลโก้ TRD แดงค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ bi-beam LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ โคมไฟคู่หน้าของเดิมโรงงานติดรถมานะคะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีร่องรอยแตกร้าว มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่ติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงานค่ะ และด้านหน้าพี่ดูไม่มีอุบัติเหตุชนหนักด้านหน้ามา รับประกันเลยว่าสวยเนียนกริบเนี่ยพี่ดูชุดสีด้านหน้า โอ้โห เนียนมาก รถเข้าใหม่นะคะ ฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนะ แบบ real time มากๆคันนี้ เอมมี่พามาดูกันแบบรถเข้าใหม่ที่แบบสภาพแรกเข้านะคะ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กอลลอย two-tone ปัดหน้าเงานะคะ เป็นแม็กของรุ่น TRD สอง TRD โฉมแรกจะเป็นแม็กดำนะคะ และอันนี้ TRD สอง จะเป็นแม็ก two-tone ปัดหน้าเงา ยางนี้เป็นยางปี สิบเก้า ติดตัวรถมานะคะเนี่ยพี่ดูดิยางติดตัวรถออกป้ายแดงปี สิบเก้า โอ้โห เนี่ยไมล์แท้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเอมมี่จัดยางให้ใหม่สี่เส้นเลยนะคะ ก็ซุ้มล้อด้านในโช้คเชิงทุกอย่างยังคงสภาพเดิมจากศูนย์ค่ะ ช่วงล่างคันนี้เซ็ต TRD มาแบบเต็ม limit และเรียบร้อยนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้งานได้เลย และนี่ค่ะนะคะกระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวขออนุญาตนะคะนี่ฝุ่น คืองัดออกมาถ่ายให้ดูกันเลยรถเข้าใหม่นะคะให้ดูด้านใน ต้องบอกก่อนว่ารถยังไม่ได้เก็บงานนะยังไม่ได้เก็บงานรถเลยเดี๋ยวเอมี่ขอเปิดไฟ ปึ๊บ อ่ะไปดูภายในเนี่ยรถไม่ช้ำเลยเบาะ ใหม่มากนะคะเบาะทุกอย่างคือใหม่หมดเลยเบาะหนังทูโทน นะคะฟิล์มลามิน่ากระจกเดิมโตโยต้านะคะแล้วก็เม็ดอาร์คทุกอย่างคือเดิมหมด ทุกอย่างคือเดิมหมดค่ะนะคะรับประกันเลยว่ารถของเรานี่การันตีโครงสร้างแน่นอนและพี่ดูโครงสร้างเนี่ย น็อตไม่มีขยับนะคะ น็อตไม่มีขยับโครงสร้างสวยก่อนต่างๆทุกอย่างให้ดูกันจะชัด นะคะเดี๋ยวมี่ขอดึงหน่อยว่ามีอึ๊บ นี่อ่ะให้ดูแค่นี้พอนะคะนี่ให้ดูนะเม็ดอาร์คทุกอย่างคือสวยหมดเลยนะเรียงเม็ดสวยงามไม่มีตัดต่อตัดแต่งโครงสร้างซึ่งคุณลูกค้าสบายใจได้เลยในส่วนของเรื่องโครงสร้างนะคะที่เพชรยนต์ของเรานำเสนอนำเข้ามาขายนะนี่ กระจกก็เดิมทุกบานค่ะ รถสวยเนียนมากคันนี้ TRD สองนะคะเป็นรถปีหนึ่งเก้า ดูภายใน ก็ลงตัวนะคะใหม่หมดทุกอย่าง ยังไม่ได้ล้างเลยนะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำสปาเอมี่ก็ได้จัดมาให้รีวิวได้ดูกันก่อนนะคะเผื่อใครสนใจใครตามหานะคะก็คันนี้แหละ โดนใจแน่นอนค่ะนะคะด้านหลังพี่ดูไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Light Guiding เส้นคมสวยงามแนบสนิทกับชุดสีรถไม่มีการชนหนักด้านหน้าด้านท้ายมาโครงสร้างคือสวยหมดเลยค่ะ เนี่ยล้อแม็กให้ดู นะคะแม็กอลลอย นะตัว TRD สอง ก็จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อและเรียบร้อยนะคะสปอยเลอร์ด้านหลัง กาบด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของตัว กรอบสีดำที่เจ้าของเดิมเนี่ยใส่มา เปิดได้เลยค่ะฝาท้ายเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว นี่ ให้ดูนะคะโครงสร้าง นะคะฝาท้ายเดิมค่ะฝาท้ายเดิมโรงงานนะคะไม่มีประวัติแกะไม่ชนไม่ถอดทำสีแน่นอนนะคะคันนี้ เบาะด้านหลังแถวสามก็แบบพับเนาะพับเรียบไปอันนี้ก็จะเป็นพรมที่เจ้าของเดิมใส่มาให้เรียบร้อยแต่ว่าฝุ่น ฝุ่นก็คือมีฝุ่นเลยนะเรียวเรียวเลยคันนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอา กรอบกันรอยตรงนี้นะคะแต่ว่าถอดออก ถอดออก ใส่ให้ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่คุณลูกค้าเลย แต่ให้ดูเน้นโครงสร้างค่ะ โครงสร้างเดิมสวยนะคะไม่มีประวัติชนแน่นอนรับประกันเลยนะการันตี การันตีความสวยว่าคุณลูกค้าได้รถที่สวยแน่นอนนะคะ รับประกันเอา เนี่ยตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยถูกเลย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทุกอาชีพขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะก็รับดอกเบี้ยพิเศษ สอง บาทกว่าไปได้เลยนะคะนี่ ทุกอย่าง เนียนมาก กระจกเดิมทุกบานเห็นไหมคะกระจกเดิมทุกบาน ภายใน ให้ดูนี่ เสาร์อาทิตย์นี้นะคะวันนี้วันวันนี้วันอาทิตย์เนาะ เผื่อใครว่างและเพชรยนต์ของเราเนี่ยเปิดทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุด กระจกเดิมทุกบาน ตัวเม็ดอาร์คตัวรอยน็อตสวยงามค่ะ ชุดลำโพง เจ บี แอล ที่ได้มาเฉพาะในของรุ่น TRD เท่านั้น โครงสร้างให้ดู โครงสร้างสวยเนียนมาก เบาะ หนัง two-tone นะคะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ไม่มีช้ำค่ะพวงมาลัย multifunction paddle shift cruise control มีให้เรียบร้อยปุ่ม Engine Start ของตัว TRD นะคะเดี๋ยวเอมี่ขอขึ้นด้านใน ปึ๊บ กุญแจเดี๋ยวเอากุญแจแป๊บหนึ่งนี่ นี่ค่ะกุญแจ กุญแจเป็น smart keyless กดปุ่ม Engine Start ค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลดิจิตอล นะเลขไมล์อยู่ สี่หมื่นกว่าโลจริงๆคันนี้เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน กิโลนะคะไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเป็น touch screen ของ Toyota เชื่อมต่อระบบ Navigator ให้เรียบร้อยบลูทูธเชื่อมต่อได้ค่ะแล้วก็มีกล้องมองหลังมีอะไรให้หมดเลยแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะ คอนโซลกลางลาย Kevlar นะคะแล้วก็เกียร์อัตโนมัติหก speed เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดโหมด Eco โหมด Power Mode นะคะ Start Stop มีให้เรียบร้อยป้องกันการถลายลื่นมีให้ค่ะ จบเลยคันนี้กล้องบันทึกภาพด้านหน้าก็มีนี่ดู นะคะในงบราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอราคานี้พี่จัดได้เลยฟรีดาวน์นะคะผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะนะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทราคานี้พี่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายแล้วค่ะนะคะ จัดกันได้เลยไปเดี๋ยวมีพาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กัน มาค่ะนะคะเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดแปด นะคะพละกำลังการแรงม้าเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้านะประมาณนี้เลย เครื่องยนต์เดิมค่ะไม่มีอาการสั่นอาการไอนะคะเลขตัวเครื่องตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มนี่คือสตาร์ทอยู่นะคะเครื่องยนต์ไม่มีอาการ อะไรให้แบบผิดสังเกตแน่นอน เรามีการคัดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แผ่นเพจ เพจเดิมสวยมากคันนี้ ฝากระโปรงเดิมค่ะเป็นอาร์คเดิมโครงสร้างเดิมหมด ได้รถสวยถูกใจนะคะได้รถสวยถูกใจแน่นอนนี่โครงสร้าง ให้ดู นี่ค่ะนะคะ การันตีเลยค่ะ การันตีเลยว่ารถสวยถูกใจนะคะ คานหน้า คานเดิม แก้มเดิมทุกอย่างคือเดิมหมด เดิมหมดทุกอย่างคันนี้นี่ ให้ดู ฝากระโปรงก็คือน็อตไม่มีขยับ เห็นไหมคะน็อตโครงสร้าง ไม่แกะไม่ถอด เป็นอาร์ค นี่ค่ะ คือคันนี้นะคะเรามีการส่งตรวจ inspection ให้แล้วนะคะนี่ตรวจ inspection ตรงนี้ นะคะสามารถทักมาขอลิงก์การตรวจสภาพตัวรถได้เลยมีใบ cer ให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ว่ารถคุณลูกค้าได้กี่ดาวนะคะ สามารถทักมาขอกันได้เลย ดูกันได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจนะคะอยากจับจองอยากเป็นเจ้าของรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งอย่าง Toyota Fortuner สองจุดแปด TRD Sportivo ตัวขับเคลื่อน สอง ล้อรถปี สิบเก้า เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน กิโลค่ะ กับราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทค่ะ ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นและผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตลอดสัญญานี่คะสนใจคันนี้ลูกค้าค่ะกด ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมมี่ทักแชท add ไลน์กันได้เลยค่ะ ด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ไลน์ให้นะคะ สามารถ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลย ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านกันได้เลยนะคะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ